สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ จากข้อเขียนของคุณนิ้วกลม ในเรื่องมองหาโชคดีในชีวิตนะครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ การที่เรามองเห็นสิ่งดีๆ หรือโชคดีของตัวเองเนี่ย มันไปเกี่ยวกับการแบ่งปัน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเติมเต็มในชีวิตได้ยังไงบ้าง คือแก่นความคิดมันเริ่มตรงที่ว่าคนที่รู้ตัวว่าตัวเองมีข้อได้เปรียบ หรือว่ามีเรื่องดีๆ อะไรในชีวิต แล้วเอาสิ่งนั้นไปช่วยคนอื่น ไปทำประโยชน์ต่อเนี่ย กลับกลายเป็นว่ายิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นไปอีก ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับคนที่อาจจะจมอยู่กับสิ่งที่ไม่มีหรือโชคร้ายใช่ไหมครับ อันนั้นเหมือนยิ่งดึงให้แย่ลงไปอีก ตรงนี้มันทำงานยังไงกันแน่ครับ
ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากเลยนะคะ คือการที่เราตระหนักรู้ว่าเรามีสิ่งดีๆอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์โอกาสหรือสภาพแวดล้อมที่ดีๆ มันเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยนะคะ จากที่อาจจะเคยรู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายต้องการตลอดเวลา หรือรู้สึกว่าเอ๊ะ ชีวิตเรายังขาดอะไรอยู่ พอเราเริ่มมองเห็นข้อดีหรือความโชคดีที่เรามีอยู่แล้วจริง ๆ มันเหมือนเปลี่ยนสถานะเราเลยค่ะทำให้เรารู้สึกมีมากขึ้น แล้วพอเรารู้สึกมีเนี่ยเราก็จะพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของข้างนอกวัตถุหรืออะไรแบบนั้น แต่เป็นความรู้สึกข้างในที่มันเปลี่ยนไปจากขาดเป็นมี พอมองเห็นสิ่งที่เรามีแล้ว ทีนี้มันมีแนวคิดเรื่องโชคต่อโชคด้วยใช่ไหมครับ ที่คุณนิ้วกลมพูดถึง เหมือนกับว่าพอเราได้ใช้โอกาสหรือข้อดีที่เรามีเนี่ย มันจะนำไปสู่อะไรดีๆ เพิ่มขึ้นอีก อันนี้มันเป็นกลไกแบบไหนครับ
ใช่ค่ะ ใช่ แนวคิดโชคต่อโชคนี่น่าสนใจมากค่ะ มันเหมือนอธิบายว่า พอเราเอาข้อได้เปรียบหรือความโชคดีที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทักษะ ความรู้หรือคนรู้จักเครือข่ายอะไรก็แล้วแต่ เอามาใช้ให้เต็มที่สร้างสรรค์หน่อย มันมักจะไปเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ หรือเจอข้อดีอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามาอีก เหมือนเราลงทุนในโชคของเราเอง แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นโชคที่มากขึ้น อาจจะผ่านการเรียนรู้ใหม่ๆ หรือสร้างความสัมพันธ์ดีๆ ขึ้นมา หรือได้รับความไว้วางใจ ทั้งหมดนี้ก็นับเป็นโชคดีในรูปแบบต่างๆ ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าถ้าเราเก่งดนตรี แล้วเราเอาไปสอนคนอื่น เราก็อาจจะเจอคนที่แบบมาชวนไปทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเราอาจจะได้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้น แบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างนั้นชัดเลย
แล้วประเด็นเรื่องการแบ่งปันล่ะครับ ที่ว่าโชคดีเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อเราคนเดียว อันนี้คือยังไงครับ
ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างเมื่อกี้ชัดเจนมาก แล้วมันก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยกับเรื่องการแบ่งปัน เพราะแนวคิดนี้มองว่าความโชคดี หรือข้อได้เปรียบที่เรามีเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อตัวเราคนเดียว
อืม
แต่มันเหมือนเป็นทรัพยากรอย่างหนึ่งที่เหมือนถูกมอบมาให้เราส่งต่อ หรือเอาไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น ที่เขาอาจจะไม่ได้มีข้อได้เปรียบในเรื่องนั้นๆ เหมือนเรานะคะ
อ๋อ แสดงว่ามันก็โยงกับเรื่องที่ว่าในสังคมคนเราต้องพึ่งพากัน
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วไม่มีใครหรอกค่ะที่แบบโชคดีไปซะทุกเรื่องมีข้อได้เปรียบทุกอย่าง เป็นไปไม่ได้เลย เราทุกคนก็ต่างมีจุดแข็ง จุดอ่อน มีด้านที่ทำได้ดี มีด้านที่ต้องการความช่วยเหลือ สังคมเรามันอยู่ได้ด้วยการแลกเปลี่ยนแบ่งปันความโชคดีเหล่านี้ละค่ะ เราแบ่งสิ่งที่เราถนัดหรือมีเยอะให้คนอื่น แล้วในขณะเดียวกัน เราก็ได้ประโยชน์จากทักษะหรือความโชคดีของคนอื่นในเรื่องที่เราอาจจะไม่มี มันก็เลยเกิดเป็นวงจรของการให้ การรับที่ช่วยให้สังคมมันเดินต่อไปได้
พอฟังแบบนี้แล้วก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ บางทีเราอาจจะมัวแต่มองสิ่งที่ขาดไป หรือจมอยู่กับเรื่องแย่ๆ ความโชคร้าย ความท้าทายที่เราเจออยู่ จนลืมไปหรือเปล่าว่า จริง ๆ เราก็มีความโชคดีหรือสิ่งดีๆ หลายอย่างเลยนะ ที่มันอยู่กับตัวเราเนี่ยแหละ พร้อมจะเอาไปใช้หรือแบ่งปันได้เลย
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยค่ะ ที่ข้อเขียนนี้พยายามจะสื่อ ว่าจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่การปรับโฟกัสของเราเอง คือแทนที่จะจมกับความรู้สึกพร่อง รู้สึกขาด ลองหันมามองสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ จะเอาไปใช้ประโยชน์ หรือส่งต่อให้คนอื่นยังไงได้บ้าง พอเราเริ่มให้หรือเริ่มแบ่งปันความโชคดีของเราออกไป วงจรที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเริ่มทำงานค่ะ
แล้วผลลัพธ์สุดท้ายของวงจรนี้มันคืออะไรครับ
ผลลัพธ์ก็คือ เมื่อวงจรของการรับรู้ คือรู้ว่าเรามีดีอะไร การนำไปใช้ คือเอาข้อดีนั้นไปสร้างประโยชน์ แล้วก็การแบ่งปัน คือส่งต่อให้คนอื่น พอมันหมุนเวียนไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ เรามักจะได้รับสิ่งดีๆ กลับคืนมาเสมอ อาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งของ แต่เป็นความรู้สึกขอบคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือเป็นโอกาสใหม่ ๆ และที่สำคัญที่สุดเลย คือความรู้สึกจากข้างในตัวเราเอง ที่มันตระหนักได้ว่า เออ จริง ๆ แล้วเราเนี่ยมันคนโชคดีนะ ความรู้สึกเติมเต็ม ความสุข มันเกิดจากตรงนี้เลยค่ะ มันไม่ใช่การไปรอโชคจากข้างนอก แต่คือการสร้าง การแบ่งปัน จากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนี่แหละค่ะ
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ การเปลี่ยนมุมมองจากสิ่งที่ขาด ไปสู่การตระหนักรู้เห็นคุณค่าในข้อได้เปรียบหรือสิ่งดีๆ ที่เรามี แล้วก็ลงมือใช้มันแบ่งปันมันออกไป ซึ่งการกระทำแบบนี้แหละ ที่มันจะสร้างวงจรของความรู้สึกดีๆ ความหมายแล้วก็ความสุขในชีวิตเราได้
ถูกต้องเลยค่ะ และในฐานะที่เราได้คุยเรื่องนี้กันมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองเอาไปคิดต่อกันดูนะคะว่า ถ้าในแต่ละวันเนี่ยเราลองใช้เวลาสักนิดเดียว ลองฝึกมองหาความโชคดีเล็กๆ น้อยๆที่มันเกิดขึ้นรอบตัวเรา หรือสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยแค่ไหนก็ตาม การฝึกมองแบบนี้ไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอเนี่ย มันจะค่อยๆ เปลี่ยนทัศนคติโดยรวมของเรา แล้วมันจะส่งผลต่อวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบข้าง หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่เรามีต่อชีวิตเราเอง ได้ยังไงบ้าง ลองไปคิดกันดูค่ะ